อ้าวไม่เห็นมีใครไปถ่ายเลย
กล้า
เขากลัวเต้ยกันหมดแล้ว
เต้ยเปิดเลยดีกว่า
จริงๆอ่ะ
นี่ถ่ายด้วยกัน
ถ้า background ตรงนี้ก็จะสวยนะมันเป็นต้นไม้อันนี้มันเป็นประตู
บอกไม่มีใครกล้าเข้ามาถ่าย
เต้ยมุกมาตรงนี้ได้ไหมอย่างน้อยมีต้นไม้ก็ยังสวยอะพี่ว่า
ได้เลย อ่า ไฟมันไม่สวยครับ
ไม่ไม่เห็นเพื่อนบอกว่าที่มันไปน้ำ
ด้วย
อิตาลี น้ำสงสารมันมันส่องนานมาก
มีรูปเดี่ยวตั้งเยอะเลยยังไม่ได้เอาลงเลย
เต้ยเรียน
ใช่ครับ
เอฟ เอ็ม วัน
เอ็กวันครับ ซื้อหมื่นเก้าเก้าเก้าศูนย์
จำคนนี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่จำได้ครับหายไปตั้งนานเลยเรียนหนังสือทำงาน
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่อฝนครับ
ชื่ออะไร
ชื่อฝนครับ
อืม หายไปครึ่งปีอ่ะ
มาเลยครับเปิดเลยพี่ใครเข้า
ถ่ายรูปได้นะคะ ถ่ายได้นะคะเชิญเลย เชิญเลยค่ะ
ได้ครับ ครับ ได้เลยครับมาเลยครับได้เลยครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ นี่พี่ทำอะไรอ่ะ ได้ได้ผมถ่ายตัวเองได้รู้จักว่ากล้องเนี้ย ถ่ายตัวเองได้ผมถ่ายตัวเองได้
ชำนาญ
สวยมาก นี่นี่
ระดับ
ตาลืมไม่ขึ้น
ตาลืมไม่ขึ้
ตาลืมไม่ขึ้น
ขอเวอร์ชันแบบนี้บ้างได้ไหม ขอเวอร์ชัน
เทพเทพ
เนาะ
เออ เอาให้ยืม
หนึ่งสองสาม
อีกลูกอีกลูก
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวไม่ยังไม่ไม่ออก นะ โอ้ แชะสิบแชะ
<laughs>
ไม่มานาน ติ่งเกาหลี ไปไปไหนมา
ไม่ใช่
อ๋อนึกว่าไปติ่งเกาหลีมา
ติ่งเกาหลี
นึกว่าไป Running Man มา
เกาหลีสักคนไม่รู้จักสักคนเลย
ติ่งคนที่ไปอิตาลีกับเรานั่นแหละ
อ่า
อเล็กซ์
น่ารักมาก
อเล็กซ์
นี่อันนี้ดีกว่าค่ะ
อเล็กน้องคนนี้อเล็ก
อเล็กซ์ อเล็กซ์
อันนั้นเล่นเดล
อะไรถือฉันถ่ายกล้องแกดีกว่า
เออ
เปล่า เฮ้ยถือยาก อยากได้เทพกว่า
ตรงถ่ายให้
ไม่ต่าง
อะไรครับ
เฮ้ยใคร
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ครับ
เออเนาะน่ารักว่ะ
น่ารักค่ะ
ห้าตอนเช้า
ใช่
วันนี้คิดภาพมันคิดภาพแบบคนนี้กันเฉย
น่ารักน่ารัก
หน้า
อยากได้กล้องหลังพี่
ครับ
มัว
กล้องหลัง
กดยังไงอ่ะ
กล้องไหนกล้องเหมือนกันนะเนี่ยพี่ก็ถ่ายกล้องนี้แหละ
ค่ะ
อ่า
แล้วพอดูแก
อ๋อเออใช่
อะไรนะครับ
ได้ป่ะ
ถ่ายเป็นนะ
เออหมอ
หมอหนูมาเนี่ยมองกล้องพี่
อ้าวได้ปะเกิดกล้องใหม่
ได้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 
เกิดกล้องใหม่
หนึ่งสองสาม ครับผม เฮ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ ไม่ไม่มันสั่นเหรอ
ได้เลย
ไม่ได้ให้เราถ่าย เฮ้ยทำไมมันเป็นเป็นแบบ
เอามันต้องรอนิดนึง
ไม่เป็นไรพอกดกดแล้วก็ใส่ค้าง
รอบ
อยาก
ได้ครับ
นางบอกว่าตอนถูกพร้อม
ถ่ายเป็นปะ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะ
ถ่ายเป็นปะ ถ่ายเป็นปะ
เป็นเจ
อ่า
เอาไปแล้วนะ
เป็นอยู่แล้วให้อเล็กสอน
ไอ้
เออ
โดนนะ
ทีละกล้องนะเอากล้องก่อนนะ
ได้ครับ
ให้ไหน
มี
นานก่อน
โทษสั่ง
อันนี้กันอันนี้กัน เอาไหนอีก ไม่กล้ากอดพี่ก็เขิน พี่ก็เขิน น้องหนูกล้องนี้ เต้ยขาสั่นแล้วลูกเหนื่อยใช่ไหมลูกเหนื่อยใช่ไหม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่สบายมาก
สบายไหม กลับมา
เต้ยถ้าวันนี้ได้กล้องนี้นะ
ซื้อเลยพี่จูนกลับบ้านไปซื้อเลย
พี่แก้วแหละมาสาย
น่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ครับ
รีบแสดงความยินดีด้วยนะยี่สิบสองอ่ะ
ได้ครับ
ย่อนี้เลย สองต้องกลับมากินข้าว
ได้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  ได้ เช้านี้ส่งสายลับมา
สวยสวยแม่สวย
เช้านี้ส่งสายลับ
อยู่ข้างหลังน้อง
แน่แน่รีบ การจะ
ไม่มิ้นมาไม่ทันก็เลยเข้าไปในเกตแล้วเข้าตรงนั้นไม่ได้แล้วก็ยืนของแกนานมาก
แล้วจะจะย้ายแผนกไปไหนครับจะได้ฝากซื้อกางเกงใน
ก็เลยสงสารก็เลย
ไม่
จะลาออกนั่นแหละ
เลย
แล้วจะได้ฝากซื้อกางเกงใน
ได้ ดูไซส์อะไรไซส์ M ไม่ไซส์ L
เออถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไม่ถ่ายละเกียรถ่าย
ตองอ่ะถ่ายยัง
เบื่อกันแล้วอ่ะ
ตองถ่ายยัง
เบื่อรู้ตัวก็ดีแล้วเบื่อจริงด้วยจะบอกเลย อ่ะ
ขอบคุณครับ
หวานทั้งสองอันเลยข้างล่าง
ขอบคุณครับ
ติดเกมเหมือนเดิม ฝากมันฝาก แล้วแป้งกลับไปแล้ว น้องแป้งไปหาบุหรี่ ไม่ไม่ถ่ายรูปแต่ขอกอดได้ไหม
เลเวลสูงสุดนะครับได้เลยครับ ครับ
ตีเขาตีเขา ฮะไม่ถ่ายแล้วก็บอกเขาขอกอดไม่ได้
ตัวนี้
อะไรรู้รู้เขากดหมดแล้ว
เกมอะไรเกมเศรษฐี
ตัวนี้
รู้หมดแล้ว
ถามอยู่กับแบงเล่นเกม
นี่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 
อะไรอ่ะ
นี่ กดออกกดออกกดออก
อะไร อะไร
ออก
อะไรของเต้ยเนี่ย
ออก
อะไรอ่ะ ดูนิวนิวก็มาเม้นพี่กุ้งเต็มเลย
อ้าว
อะไรของเต้ยเนี่ย
หืม
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้
เดี๋ยวไปฝากกดไลค์รูปนี้ให้หน่อยนะ
ได้ครับ
ทำไมอ่ะป้ายังไม่ได้
นี่ไง
ก็ เครื่องป้าแล้วเต้ยกดมันจะเป็นชื่อเต้ยเหรอ
ป้าแกประจำเดือนมา
อะไรอ่ะเต้ย ก็เครื่องป้าแล้วเต้ยมากดไลค์
ยังเมื่อกี้ป้าไม่ได้กด
ทำไม
ได้
ขอหล่อๆได้หล่อๆนะครับ เป็นไง
เออ ตาจะลืมไม่ขึ้น
เมื่อกี้น้องทำนะเออน้องลืมตาไม่ขึ้นแล้วโอเคเดี๋ยวกล้องนะนี่นะ
ตาจะลืมไม่ขึ้น
โอเค
ไม่เป็นไรมันจะได้ feel แบบแอบถ่าย
ไม่เป็นไรขอ
ได้ได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เร็วจูเร็วจูไม่ดีก่อนก่อน
แก้ว
หนูขอกอดคนสุดท้ายหนูอยากฟิน
ได้
เต้ยบอกยังไม่ฟินพออีกเหรอ
ได้ครับ
ต้นไหนอ่ะแก้วไหนคะ
เฮ้ยดำสนิทจริงๆเลยเนาะ
หอม หอมหอม
ดำ อะไรเหม็น
เอาเร็วเร็วเร็ว
หอมหอมไปเร็วเต้ยเร็ว
ไม่เชื่อต้องดม ได้ดมจะหอมจริงเปล่า
หอม
ถ่ายรูปไปดีกว่า
สุดน้ำบอกว่า
อะไรพูดแค่นี้ก็แค่ดมก็หอมหรือเปล่า
อย่าอย่าอย่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเกินคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาอีกรอบนึง
แรง คนต้องกอดเยอะๆหน่อยหกเดือนไม่ได้กอดเลย
ฝนมองกล้องพี่แก้วบ้างฝน
มันจบยังครับเนี่ย
สองห้องเหรอเนี่ยโน่สองห้องเหรอ
อ่ะสองกล้องสองกล้อง
ก็จะจบยัง แล้วสินี่
เข้าอีกก็ได้
ไม่เขินหรอก
มา
สองกล้องสองกล้อง
ไปเป็นเพื่อนแล้ว
กล้องนะ
เดี๋ยวก็จบไป
พี่ต่ำก็สลับกันมองนะคะพี่ต่ำมองกล้องแก้วด้วยโอเค
ครับ
สามกล้องเลยมีกล้องแม่กุ้งอีก
มาเร็ว
โอเคโอ๊ะ
แหมยังไม่เขินเลย
อ่ะ โอ๊ะมองไหนอ่ะโอ๊ะมองนั้นก่อน อ่ะโอ๊ะมองนี่ด้วยนะ นี่ โอเค
ขอบคุณค่ะไม่เคยได้ก่อน
น้าแป้งบอกไม่เคยได้กอดหลานเลย เอามารับแป้งต่อ
เอียง
ป้อไม่มองตรงนี้อ่ะป้อป้อมองนี่บ้างหนึ่งสอง
พ่อเขินเหรอเนี่ย เขินเหรอเนี่ย
เอาเอาเอา
อย่าแปลกอย่าแปลกเดี๋ยวมีอีกรอบนึง
เฮ้ยไม่มีหรอก
เราจะให้กอดสามมีอีกรอบนึง
เฮ้ยโอ้โห
แน่แน่
มือมือซะก่อนช้อปปิ้งมา
อันนี้พิเศษเลย
กอดหลานกอดหลาน
จูนมองกล้องดิลูก
เฟน่ะเฟน่ะ
เอาละอย่าอย่าอย่าอิจฉากันเดี๋ยวอีกรอบนึง
ถ้าไม่เปิดประเด็นมันก็ไม่เกิดเปล่าเต้ย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ตีวันที่สิบสอง
แม่เราค่ะ
ที่ไม่จะจบ
ได้ยินไหมครับ